สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านจากดินแดนประเทศเกาหลีด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตรายงานสถานการณ์ล่าสุดที่ผมทำงานอยู่นะครับ หลังจากที่ปิดโรงงานมา 2 วัน หลังจากที่ได้ทำการตรวจพบเชื้อนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ วันนี้เองทางผมเองก็ได้รับแจ้งจากศูนย์โควิดประจำเมืองยองจูนะครับ เป็นเอกสารสำคัญทางราชการออกมาด้วยนะครับ ก็มีหนังสือส่งมาให้ทางข้อความ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูนะครับ ก็จะเป็นหนังสือจากกรมควบคุมโรคนะครับ ก็ได้แจ้งเข้ามาว่าผมได้ติดเชื้อโคโรนา 19 นะครับ ก็ทำให้มีผลทันทีนะครับ ห้ามออกนอกสถานที่กักตัวนะครับ ที่เราทำการกักตัวรักษาตัว ตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 2 2022 นะครับ ถึงเวลาเที่ยงคืนวันที่ 21 เดือน 2 2022 นะครับ หลังจากนี้ต่อไปจนถึงเที่ยงคืนวันที่ 21 นะครับ ก็อย่าออกไปนอกสถานที่หรือเคหสถานต่างๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับบทลงโทษนะครับ ถ้าใครฝ่าฝืนนะครับ ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 10 ล้านวอนนะครับ 10 ล้านวอนนี่ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 280,000 บาทนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ต้องปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดนะครับ ปกติแล้วพวกผมก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ทำการรักษาตัวอยู่ก็รักษาตัวห้องละคนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าอาการมันจะเป็นยังไง แต่ว่าจากวันนี้นะครับ ศูนย์ควบคุมโรคเองก็โทรมาสอบถามรายละเอียดอาการต่างๆนะครับ ว่าเรามีอาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ได้ให้ข้อมูลเขาไปเป็นระยะระยะนะครับ แต่ถ้ามีอะไรฉุกเฉินนะครับ หรือว่าเหตุที่มันเกินที่เราจะไม่คาดคิดนะครับ เหมือนแบบว่าเรามีไข้ขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถโทรให้รถพยาบาลมารับเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มียาอะไรจากโรงพยาบาลมาให้นะครับ ที่ผมมีอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ หลังจากที่ติดเชื้อมา ก็ได้กินเฉพาะยาพารายาแก้ไข้ที่เอามาจากเมืองไทยนะครับ และก็จะมียาน้ำที่ทางออฟฟิศได้เตรียมไว้ให้นะครับ ก็จะมียาสองตัวนี้นะครับ ก็กินประทังกันไปก่อนนะครับ แต่ว่าสำหรับอาการของผม ณ ตอนนี้นะครับ ผมว่าก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ น้ำมูกก็ลดลงนะครับ อาการไอก็ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ต้องดูพรุ่งนี้และวันต่อๆไปนะครับ ว่าร่างกายจะกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงเมื่อไหร่นะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะมีการตรวจเป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่าก่อนจะถึงวันเปิดทำการก็น่าจะตรวจครบ 100% นะครับ ถึงจะได้เปิดโรงงานได้นะครับ ก็ช่วงนี้ฝากพี่น้องที่อยู่ในเกาหลีด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังเรื่องโรคด้วยนะครับ โรคค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่ผมบอกพูดให้พี่น้องฟังในคลิปที่แล้วนะครับ ตอนที่ไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาล คนไปตรวจโรคเยอะมากนะครับ ผมก็เชื่อได้ว่าจากที่ข้อความส่งเข้ามานะครับ เชื้อระบาดเยอะมากนะครับ เฉพาะเมื่อวานนะครับ ที่จังหวัดคยองซังบุกโดนะครับ มีเชื้อ 1,765 คนนะครับ เชื้อสูงขึ้นทุกวันเลยนะครับ ก็พี่น้องที่อยู่ในเกาหลีก็ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่เฉพาะที่เกาหลีใต้นะครับ ที่เมืองไทยบ้านเราเองก็ระบาด อันที่จริงมันก็ระบาดหนักกันทั่วโลกเลยนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมก็พยายามรักษาเนื้อรักษาตัว รักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็หลังจากนี้ต่อไปก็ผมก็จะทำคลิปอัปเดตสถานการณ์ และอาการให้พี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่มีประสบการณ์จากการติดเชื้อโควิด โอมิครอน หรือโควิดต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับสำหรับโควิด ก็มีประสบการณ์ก็เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ผมฟังด้วยนะครับ ก็มีอะไรที่พอแนะนำผมได้ก็แนะนำเข้ามาใต้คลิปนะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการปิดบริษัทนะครับ จากนี้ก็ต้องดูอาการกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไป ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาทักทายกัน มีอะไรก็พูดคุยคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ